ห้วยยังกันนี่ เรื่องไหนมื้อนี่ นี่หวาน เออ ดึกแหไหน
ดึกแหโขงหมดแล้วครับ
บ่ ปลาเพียบ่
ว้าย ปลาเพียเลยเนาะ
แม่นบ่ ปลาเพีย
แย่ทำแย่เถิมไปซั่นน่ะเนาะ
โอ้
สีแดงๆ เขาก็จะขึ้นมากินซี้นกินเนื้อนะเขา
อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มาเที่ยวบ้านครับ พ่อลูกพี่ เป็นไง โอ้ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ คิดฮอด คิดฮอดคือเก่า คิดฮอดหลาย ไปให้ลูกเมียนะเขา มีลูกมีเมียนะเขาบ่ตอนนี้ หรือบ่อยากได้
หาแน่
หาให้แน่ เออ มาตรฐาน แจ๋วเลยสิ ได้ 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 อันนี้แก้มาแล้วมันบ่นี่
ได้เลยครับ
ได้ <laughs> ได้แล้วมันบ่ จักได้ไว้แล้ว เบิ่งอาการกันนั่งอยู่บนเตียงแล้วมันบ่ เออ จวดๆ เลยเนาะ เออ เออ นี่แหละครับ มาเที่ยวบ้าน หาอ้ายหาซายนะ โอ้ คิดฮอดฮักแพงกันแต่ก่อน
ฮักกันคือเก่าแหละครับ
สมัยไอ้ปั้นหำตืดเป็นบ่ ปั้นหำตาก
แม่นครับ
โอ้ ตะกี้ โอ้ ไผก็บ่ไผกันเลยเนาะ ตะกี้เนาะ ผู้เสียผู้สาวแต่สวดๆ แล้วขี่รถผ่านเดาแป้นสตาร์ทตาบ <laughs> เห็นบ่
คู่มื้อนี่เขาเตะแป้นใส่รถ
เออ เอาสมือเตะแป้นใส่ คือที่ผ่านเตะแป้นเตะหัวใส่บ่ติ นี่เอาน้ำสาดพร้อมหรือไง
แม่นเลยครับ
โอ้ย ออกขี้ลายคือเก่าล่ะ โอ้ ขี้หอยขี้หอยฮักแพง เอา จวดๆ เฮา ไหวบ่
หล่อเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิม กลับได้บ่ ไป เดี๋ยวไปส่งไป
ครับผม
เดี๋ยวไปส่งเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาจอดไว้นี่บ่ ไอ้บีเอ็มเขานี่จอดไว้นี่เนาะ ของแท้ครับ สุดยอดตัวแรง ไป เดี๋ยวไปส่ง
นี่ เออ อันนั้น บีเอ็ม เออ ห้ามไปศูนย์นะ
เออ
ครับหมอ
มาตรฐาน
โอ้ย ว่าเขาไฟกระล่มไม่ลี
แม่น จะไปขับ จะไปขับ มันนี่มันสิล่ม
โอ้
โอ้ ดีนะ ยังฮู้ตัวว่าเจ้าของขับ
หลายเที่ยวบัดนี้น้องเนี่ย
ฮู้ตัวว่าเจ้าของขับบ่ได้ก็บ่ต้องบ่ขับ โอเคเลย
บ่ขับครับ
ไป
ถึงบ้านก็โอเคแล้ว นอนอยู่เปลซะก่อน
เออ พักผ่อนให้มันแบบว่ามันส่วงจักหน่อย
ค่อยมา เดี๋ยวก็ให้มากินใหม่
แม่น เจ้าเหรอ เออ
โอ้ บีเอ็มกูอยู่ชนเด้อ
เออ เอา
นั่งหลัง บ่ชนหรอก กูนั่งหลัง
ฮะ
กูนั่งหลัง
เอาอยู่นั่งหลังบ่ เอาขึ้นเลยลูกพี่ ได้ก่อนนะ
ขำมึงย่างเข้าไป ย้ายดาวหัวกูอีก
เออ บ่ไป เอาจอดให้แล้วก็ลงเลยเนาะ ไปเลยเนาะ
โอเค
โอเค รู้เรื่อง ไป ส่งกันครับบัดนี้ จวด